คุณผู้ชมครับเกมที่3นี่คือเกมโน้นนั้นนะครับวัดว่าลูกทีมทุกคนจะขึ้นไปข้างบนได้กี่คนในเวลา2 นาทีนะครับคิดว่าในการวางแผนนะครับต้องขึ้นไปได้สักคนหนึ่งก่อนนะครับนั่งคล่อมแล้วก็ถึงจะดึงลูกทีมขึ้นไปแต่ตอนนี้ปัญหาคือใครจะเป็นผู้ขึ้นไปคนแรกนะครับดันก้อนดันก้อนตกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตกแล้วครับเห็นไหมฮะชัดเจนนะดันก้อนเข้าไปครับเอาเชียร์เข้าไปเอาใครขึ้นเอามาแล้วครับ เอาดึงดึงเพื่อนดึงเพื่อน ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนเอาดึงดึงผู้หญิงขึ้นก่อนครับโอ้โหเอาดึงเอาดึงผู้หญิงโอ้โหแมนมากครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงดึงผู้ชายครับเอาละครับเอาละครับเอาละครับดึงเอาขึ้นที่2ขึ้นไปแล้ว lady first ขึ้นไปแล้ว2แล้วครับเอาละครับเอาละครับโอ้โห เก่งครับผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายครับตอนนี้เอาเหยียบเป้งเข้าไปเอาดึงเข้าไป เอาเร็วเอาโอ้โหโอ้โหเอาขึ้นเลยนะครับสุภาพบุรุษโอ้โหคุณผู้ชมครับโอ้โหโอ้โหเอา3แล้วครับขึ้นใน3แล้วครับเอาขึ้นใน4ขึ้นใน4ขึ้นไปขึ้นใน4ขึ้นไปเหยียบอะไรเหยียบหัวได้เลยเหยียบหัวได้เอาเหยียบไปเหยียบไปดึงก่อนดึงก่อนโอ้โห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 เหยียบหัวขึ้นไปเหยียบหัวขึ้นไปโอ้โห โอเคเอา มีตกเลยครับมีตกเลยครับอ๋อมีร่วงเลยครับ อ๋อมีร่วงเลยครับ เอาดึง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 ดันดันเหยียบโอ้โหโอเคโอเคโอเคคนที่สี่คนที่สี่ขึ้นแล้วครับคนที่สี่ไปแล้วคนที่ห้ากำลังมาคนที่ห้าคนที่ห้าคนที่ห้าโอ้โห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 
30 วิสุดท้าย
โอ้โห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 คุณผู้ชมครับโอ้โหมันเป็นกีฬาที่สุดยอดครับใช้ความสามัคคีนะครับตอนนี้จะดึงคนที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับจะขึ้นจะดึงยังไงครับทีมที่หนึ่งจะดึงยังไงครับตอนนี้กำลังดึงช่วยดึงช่วยดึงไม่กล้าดึงถ้าดึงแล้วตกแน่นอน อ่ะเวลาใกล้ยังหมดแล้วครับ9 8 7 6สละเรือไปหนึ่งสละ4
3
หมดเวลา